สวัสดีครับกับผมช่องจูเนียร์ครับ วันนี้อยู่ในรายการเชฟคิด อี พี เอเชฟจูเนียร์พูดผิดหน้าไปหน่อยไม่เป็นไรเชฟจูเนียร์ อี พี สอง วันนี้จะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นตากิเลน อย่างแรกนะครับเราต้องมีวุ้นเส้น วุ้นเส้นตากิเลน อย่างต่อไปก็คือกุ้งครับผมกุ้ง ต่อไปก็จะเป็น หมูเบคอนเพราะเรามาแทนหมูสามชั้นเพราะว่าเบคอนจะมีความหอมกว่า หมูสามชั้นครับ ต่อไปคือขิง แล้วก็ แล้วก็เขาเรียกว่า พริกไทย เอามาทุบแล้วต่อไปเป็นกระเทียมนี่กระเทียมครับ อันนี้ต่อไปคือขึ้นช่าย อันต่อไปคือซีอิ๊วดำเราจะใส่นิดหน่อยพอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดำ ต่อไปก็จะเป็นผงปรุงรสกับน้ำตาลทราย น้ำมันงาต่อไปน้ำมันงาครับ น้ำมันงาลืมบอกว่าเป็นตากิเลนเหมือนกันแต่ก็ใส่ในชามครับ ต่อไปน้ำมันหอย นี่เหมือนซอสเลยเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับผม ทำวุ้นเส้นก่อนเลยนะครับผมอันแรกครับนี่ซีอิ๊วดำใส่ไป ใส่นิดเดียวพอ อ้าวหกหกหก ต่อไปก็จะเป็นผงปรุงรสกับน้ำตาลทรายอู้ใส่เข้าไปเลย น้ำมันงาของตากิเลนแล้วนะครับเท น้ำมันหอยใส่หมดเลยนะครับ ใส่น้ำเปล่าครับน้ำเปล่านี่น้ำเปล่าเทไปเลยหมด เราจะปรุงรสด้วยแม็กกี้หันหลังหลังเข้าไม่ได้ ใส่นิดเดียวพอ จากนั้นก็คนให้เข้ากันให้เม็ดทรายเม็ดน้ำตาลอะไรแตกก่อนนะครับแต่ขอโทษด้วยนะครับเพราะรากผักชีแถวนี้ไม่มีครับ รากผักชีไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ ไม่มี นี่คนจนมันแตกๆไป นี่ครับนี่ สีสีน่ากินมาก ต้องคนให้เม็ดทรายแตกเป็นแบบ โอเคเมื่อคนได้ที่แล้วเนี่ยก็ใส่ นี่ครับ วุ้นเส้นตากิเลนี่วุ้นเส้นตากิเลแต่อย่าลืมนะครับต้องแช่น้ำให้มันนุ่มๆก่อนนะครับถึงจะใส่ได้ ชึบ ก็คนรู้สึกมันน้ำมันร้อนแบบนี้ดูสิ นี่คนไปมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็คนด้วย คนครับคนคนคน อ่าเมื่อคนใกล้จะได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ ทำส่วนกุ้งก่อนเลยเดี๋ยวเราจะไปทำส่วนกุ้งส่วนหมูอะไรเลยนะคะไปดูกันเลยขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนทำกุ้งครับผม นี่เรากระทะร้อนแบบนี้ นี่ สามารถใส่เบคอนที่เราแนะนำมาต้นต้นเรื่องนะ โอเคตอนนี้ต้องเปิดไฟสุดแล้วสุดจนไม่มีที่อยู่แล้ว ใส่หมูไปเรื่อยๆครับ ถ้ากินดิบๆได้ก็คง นี่ ไม่กล้าหยิบออกมาดูกลัวแบบนี้ นี่มีเสียง แต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินครับ ขอไลค์เยอะๆแล้วกันเอาเท่าไหร่ก็ได้ตามใจท่านผู้ชมนะผมขอไลค์ เท่าไหร่ก็ได้ท่านผู้ชมผมไม่ขอเอาเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีที่ยืนที่อยู่ในสังคมแล้ว นี่ ใส่ไปจนให้ได้เสียงดังๆเลยครับ นี่ ในหมูเบคอนเนี่ยมีน้ำมันเยอะอยู่นะมีน้ำมันด้วย น้ำมันเริ่มท่วมนะครับผมผมจะไปใส่อีกอัน มีน้ำมันเยอะแล้วมั้ง เราใช้น้ำมันจากหมูเนื้อ จมูกผมดีไม่ได้นะผมได้กลิ่นเบคอนหอมหอมครับ ใส่ให้หมดเลย ห้ามให้มีหมูที่เยอะในสับโอเคครับเราก็จะใส่ขิงกับกระเทียม ให้หมดเลย ใช้มือหยิบเลยล้างมือเลย กระเทียม เดี๋ยวพริกไทยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาใส่วุ้นเส้นผมลืมนี่ โอ้หมูติดกระทะครับผม นี่มันจะกลายเป็นแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็ใส่กุ้งครับผมใส่เรียงสวย ชิบ นี่เป็นแบบนี้ครับผม กุ้งตกครับ จากนั้นนะครับผมเมื่อเราได้วุ้นเส้นสวยๆแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เราเอาฝาปิด เราจะมาเปิดดูอีกทีนึงครับ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จแล้วกันเลย นี่เดี๋ยวคุณแล้วคุณแล้ว โอ้มันควันแล้ว ใส่น้ำใส่น้ำครับ เราต้องตั้งไว้จนกว่าน้ำจะแห้งครับผมนี่เปิดให้ดูเฉย เราจะเสร็จอีกครั้งนึงเลยคือเปิดให้ดูเฉย มีควันด้วย มีกลิ่นหอม อ่า อ่า หอม อ่า หอมไปดูกันเลยค่ะว่าจะ โอเคครับแล้วก็หลังจากเส้นค่อยๆนุ่มแล้วเนี่ยอู้ร้อนนะ ก็ค่อยๆดับเบิลก่อนมันร้อนมาก ร้อนจริงครับ เอาคนเส้นด้านล่างขึ้นมาข้างบนครับ แล้วข้างบนได้สุกๆเหมือน ข้างล่างครับ มีไข่ด้วย นี่สวยมากครับ เราจะปิดฝารออีกสักพักนึงครับผมให้มันเดือดปุดๆเลยครับผม นี่ตั้งขึ้นและใส่ผักครับผม ใส่ผัก แล้วก็คนนะครับผม ชุบ นี่ นี่ดูดิ ในสักพักนึงก็ตักใส่จานได้เลยนะครับผม เราไปดูกันเลยครับ สี่นี่ จากนั้นเราตักกุ้งไว้ข้างบนบนนี่ กุ้ง นี่สวยมาก นี่บอกว่าวุ้นเส้นนี้แบบดีมากคือไม่ขาดไม่อะไรเลยนี่เห็น นุ่มด้วยเริ่มแห้งแล้วด้วยตอนนี้ น้ำหายไปหมดแล้ว กุ้งของเราสีส้ม สีส้ม จะค่อยๆคนนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็เริ่มคีบวุ้นเส้นก่อนเลย วุ้นเส้นของเรา เสียใจ ไม่เข้าใจของ อี พี ที่แล้วมั้งถ้าจะไม่ผิด ชื่อ วุ้นเส้นขนาดร้อยกรัมใหญ่มากทุกคนดูดิ นี่หมุนเลย ไม่ผ่าน ตะเกียบ เออไม่เห็นอะ ตะเกียบตากิเลน นี่มาชิมกันเลย ลืมบอกนี่ตากิเลนอย่าลืมนะครับ เราจะมาลองชิมกันเลยครับผมนี่ครับ ลองชิมกันเลยครับผม นี่ นี่ชิมเส้นเลย อืม อืม วุ้นเส้นอยู่นุ่มมากไม่อืดไม่แฉะไม่เละ ครับนี่อร่อยนุ่มๆเคี้ยวแล้วเพลินเลย ชิมหมู ชิมหมูต่อเลยครับหมู หมู ซึ้งกับความรสชาติอร่อย อืม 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 อร่อยครับผมให้คะแนนสิบเต็มเลย กับวุ้นเส้นตากิเลนของเราครับผมโอเคครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับแต่อย่าลืมนะครับ นี่วุ้นเส้นตากิเลนอยากซื้อติดต่อได้ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่า เฟซบุ๊กแฟนเพจไทยผลิตผลรุ่งเรืองจำกัดครับผมนี่ อร่อยมากเลย ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับโอเคก็จบนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม มีคลิปสำหรับเพียงเท่านี้ ลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย